ทุกวันที่ 4 ธันวาคม กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ได้มีการจัดงานวันสิ่งแวดล้อมไทย และวันอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านแห่งชาติประจำปีขึ้น โดยในปีนี้ 2568 ได้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด When Nature Thrives We All Survive ธรรมชาติคืนชีวิต สู้วิกฤตภูมิอากาศ ได้รับเกียรติจากดร.ชยานันท์ ภักดีจิตต์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มาเป็นประธานเปิดงาน และมอบรางวัลด้านสิ่งแวดล้อม รวมด้วยดร.พิรุณ ไสยสิทธิพานิช อธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม
วันนี้กรมเนี่ยจัดงานวันสิ่งแวดล้อมไทยแล้วก็วันอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านแห่งชาติในปี 2568 เนี่ยเรามีทสม.ประมาณ 300,000 กว่าชีวิตนั้นธีมในการจัดงานวันนี้เราต้องการสร้างการตระหนักรู้แล้วก็การมีส่วนร่วมเพื่อจะให้เกิดการขับเคลื่อนนะครับจากระดับส่วนกลางลงไปต่อเชื่อมกับระดับพื้นที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแก้ไขวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับก็จะมีความต้องการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนนะครับทั่วประเทศนะครับที่จะช่วยกันบริหารจัดการแต่ในเชิงของแผนเป้าหมายและการทำงานเนี่ยตอนนี้ในส่วนกลางไล่ตั้งแต่ระดับรัฐบาลลงมาเนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมไว้ละ เหลือแค่เรื่องของการที่จะทำให้ร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งครม.เพิ่งเห็นชอบไปเมื่อวันที่2 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยสามารถเดินไปในกระบวนการตรวจร่างของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วก็ไปรอเข้าสภาในสภาหน้านะครับเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เครื่องประเทศไทยมีเครื่องมือกลไกที่มีความพร้อมมากในการที่จะเปลี่ยนผ่านทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการที่จะวางแผนการปรับตัวระดับชาติลงไประดับภูมิภาคแล้วก็ลงไประดับจังหวัดแล้วก็พื้นที่ด้วย
สำหรับกิจกรรมสำคัญในงานมีทั้งการสรุปผลการประชุม COP30 ที่ประเทศบราซิล MOU การสนับสนุนเชิงธุรกิจและการตลาดให้กับผู้ประกอบการ G-Green รวมทั้งการมอบรางวัลด้านสิ่งแวดล้อม ชุมชนและโรงเรียนคาร์บอนต่ำระดับประเทศ ที่แสดงให้เห็นการทำงานที่เป็นรูปธรรม ด้านการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการปรับตัวของชุมชนและโรงเรียน
กิจกรรมที่ทำให้เรานะครับได้รับรางวัลโรงเรียนคาร์บอนต่ำนะครับ ก็เป็นกิจกรรมของเรานะครับที่ คณะครูแล้วก็นักเรียนนะครับ ได้มีการร่วมมือกันนะครับ กับภาคีเครือข่ายนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนของเราครับนักเรียนครับก็จะมีการแบ่งเวรประจำวันตอนหลังเลิกเรียนแล้วก็คอยเช็คเครื่องใช้ไฟฟ้าครับไม่ว่าจะเป็นตัวของโปรเจคเตอร์นะครับไฟในห้องเรียนครับพัดลมหรือว่าเครื่องปรับอากาศนะครับภายในห้องเรียนโครงการพิเศษครับก็มีการเช็คครับพอนักเรียนทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องถ่ายรูปครับลงไลน์กลุ่มครับในการรายงานเวรนะครับในแต่ละวัน ซึ่งก็จะมีทีมของสภานักเรียนของโรงเรียนครับไปตรวจตึกทุกวันครับหลัง4โมงครึ่งครับซึ่งในส่วนนี้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โรงเรียนของเรานะครับมีการประหยัดค่าไฟนะครับที่ลดไปถึง 200,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มีการประหยัดค่าน้ำถึง 180,000 บาทครับรางวัลในครั้งนี้ครับเราก็จะนำไปพัฒนาต่อยอดนะครับอย่างเช่นโครงการที่เราเคยมีอยู่แล้วครับโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับเราก็จะไป co กับตัวของหมู่บ้านสะพานหินนะครับแล้วก็โรงเก็บขยะในบริเวณชุมชนใกล้เคียงครับ
ในส่วนของโรงเรียนเทศบาลวัดชัยชุมพลนะคะ เราได้ดำเนินการโรงเรียนคาร์บอนต่ำนะคะ โดยมี 4 มิตินะคะ แต่ 1 การเพิ่มพื้นที่สีเขียว การใช้พลังงานทดแทนอย่างมีคุณภาพ การใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมถึงการคัดแยกขยะจากต้นทาง ตรงนี้ค่ะเรามีการฝึกวินัยนักเรียน เราให้ความรู้สร้างความตระหนักให้กับนักเรียน ให้นักเรียนได้รู้ว่าการดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นยังไง จนเราเกิดความสำเร็จและมากกว่ารางวัลที่เราได้นะคะ พฤติกรรมค่ะ พฤติกรรมของนักเรียนเป็นคนที่มีความตระหนัก มีจิตสำนึกในการที่จะด้วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม การต่อยอดเนี่ยเรามีการวางแผนไว้ว่าเอานักเรียนแกนนำรักสิ่งแวดล้อม ต่อยอดทั้งที่บ้าน ทั้งที่ครอบครัว ทั้งที่ชุมชน ให้ความรู้ให้กับชุมชนค่ะ
กิจกรรมก็หนึ่งรณรงค์ให้ใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่าอย่างประหยัด โดยที่เรารณรงค์ในการคัดแยกขยะไม่เผาตอซางข้าว ไม่เผาเศษวัสดุต่างๆ พวกเศษอาหารพวกขยะอินทรีย์ เราเอาไปนำไปทำปุ๋ยน้ำหมักปุ๋ยดิน ทุกวันนี้ชุมชนของเราสะอาดน่าอยู่ทั้งขยะในหมู่บ้านจะไม่มีอยู่ริมถนนเลย ผมรณรงค์ให้คนในชุมชนนำถังขยะไปไว้ในบ้านของตัวเองก็ลดปัญหาสุนัขคุ้ยเขี่ย
ก่อนอื่นนะครับการบริหารส่วนบนประตงนะครับร่วมกับชุมชนบ้านเขาแก้วนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณไปยังนะครับกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับที่ได้ร่วมนะครับกันทำเรื่องของชุมชนคาร์บอนต่ำในส่วนของชุมชนเนี่ยนะครับเราทำเรื่องของการนะครับทำ QR code ในการที่ติดต้นไม้แล้วเราก็นะครับไปสแกนพอสแกนเราจะได้รู้เลยว่าต้นไม้ชื่ออะไรพันไม้อะไรมีความสูงขนาดเท่าไหร่ในการต่อยอดของชุมชนนะครับก็คือเราได้มีแผนงานหลังจากชุมชนนี้ประสบความสำเร็จเราจะขยับไปแต่ละชุมชนชุมชนชุมชนไปนะครับเพื่อที่จะให้ทั้งตำบลประตงมี 11 หมู่บ้านเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำทั้งตำบลประตงครับ
กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ได้มุ่งเน้นสร้างความตระหนักรู้และส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน โดยการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม จะนำไปสู่การบูรณาการสู่ระดับพื้นที่ โดยมีเครือข่ายทสม.เป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน สื่อสารและสร้างความเข้าใจกับประชาชนในวงกว้าง และเกิดประสิทธิผลได้ในระยะยาวต่อไป